เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะที่รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ กับเลข 4664 เลขเด่นประจำวัน และขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน วันพฤหัสและวันศุกร์เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไปนะคะสำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 01647 สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสจะได้จับงานชิ้นใหม่ งานชิ้นใหญ่ ซึ่งไม่เคยทำมาก่อน แต่คุณก็สามารถทำได้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ยังคล่องตัวดี มีเงินเข้ามาหลายๆทางนะคะ มีความโชคดีในเรื่องของการเงิน ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินยังแก้ไขได้ ยังจัดการได้ สำหรับในด้านของการเสริมดวงให้ทำบุญลงศพ ทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิต เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ 4 ตัวท้าย 2 ตัวท้าย เบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำเป็นสื่อค่ะ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ 13082 ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้การงานยังคงดำเนินไปได้เรื่อยๆ หรือถ้ามีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาให้การสนับสนุนหรือให้ความช่วยเหลือ ส่วนในด้านของการเงินนะคะ ยังมีใช้ไม่ขาดมือ ในด้านของการเสริมดวงให้ทำดีกับแม่ขอพรแม่ โอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ด หรือจะทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุแม่เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ 30812 สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้การงานคุณมีโอกาสได้รับตำแหน่งใหญ่ หรือมีการปรับขั้นปรับเงินเดือน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การหนุนหลัง ส่วนในเรื่องของการเงินถึงแม้จะมีรายจ่ายเยอะ แต่ก็ยังหาเข้ามาจ่ายได้นะคะ มีเงินเข้ามาหลายๆทาง หรือถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุน ในด้านของการเสริมดวงขอพรพ่อโอนเงินให้พ่อเป็นการเอาเคล็ด หรือจะร่วมบุญสร้างถนนหนทาง สร้างสะพานนะคะเป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ อายุพ่อเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร 41059 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะเดินทางกระทันหันแบบปัจจุบันทันด่วนทั้งในประเทศหรือต่างประเทศ ให้ระวังอุบัติเหตุอันตรายที่เกี่ยวกับรถหรือการเดินทาง สำหรับในด้านของการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็จะไปใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมแซม ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ ซ่อมโทรศัพท์ ให้ระวังหนี้สินคดีความเก่าๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะย้อนกลับมาให้คุณต้องแก้ไขหรือต้องจัดการ ในด้านของการเสริมดวงนะคะ ของคนพุธกลางวันให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ หรือทำบุญรวมซื้อที่ดิน ถวายวัดนะคะ หรือสร้างถนนหนทาง เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน 718 59ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสจะได้จับงานชิ้นใหม่ งานใหญ่หรือโปรเจกต์ใหม่ จะเปิดกิจการใหม่นะคะ หรือเปิดตัวสินค้าใหม่ช่วงนี้สามารถทำได้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินยังสะพัดดีนะคะ มีเงินเข้ามาหลายๆทาง ยังหมุนได้ในเรื่องของการเงิน สำหรับในด้านของการเสริมดวงของคนพุธกลางคืน ให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็ก หรือทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อนะคะ หรือถ้าช่วงนี้มีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายจำนวนเงินที่คุณชำระก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน 21607สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานย้ายงานย้ายร้าน หรือปรับปรุงสถานที่ทำงานหรือมีการต่อเติม หรือหากท่านจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ สามารถเจรจาได้ตกลงกันได้ลงตัว ในด้านของการเงินยังหมุนได้นะคะ มีเงินก้อนนั้นก้อนนี้เข้ามาให้หมุนนะคะ ถ้ากู้เงินก็มีโอกาสที่จะผ่าน สำหรับในด้านของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะ ถวายค่าน้ำค่าไฟวัด ร่วมสร้างห้องน้ำนะตามวัดวาอารามต่างๆ หรือทำดีกับคนใกล้ตัว เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ และอายุคนรักเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส 14625สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้การงานยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับงานให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย หัวหน้างานนะคะ ท่านใดที่มีลูกน้องหรือบริวารนะคะ ให้ระวังเรื่องการไม่ให้ความร่วมมือนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ในด้านการเงินนะคะ ยังพอมีใช้ยังไปได้เรื่อยๆ หรือถ้าเดือดร้อนก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ ในด้านของการเสริมดวงของคนวันศุกร์นะคะ ให้ร่วมบุญงานบวชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบวชพระบวชเณรหรือบวชเนกขัมมะ หรือจะร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดเป็นการเสริมดวงในช่วงนี้ เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ หรือคุณจะดูในสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยในแอปพลิเคชัน Mthai อันนั้นก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ 52197สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้การงานยังคงไปได้เรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังศึกษาหาความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้กับงาน ในเรื่องของการค้าการขายช่วงนี้งดลงทุนนะคะ ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนอะไรเพิ่มนะ ถ้าช่วงนี้ลูกค้าน้อยก็ต้องหากลยุทธ์หาวิธีหาเทคนิคต่างๆนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงในเรื่องของการขายหรือการบริการของคุณในด้านของการเงินนะคะ คนวันเสาร์นะ ถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องการเงินยังจัดการได้ยังหามาใช้จ่ายได้ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องหนี้สินคดีความนะ ค่อยๆแก้ปัญหาไป ในด้านของการเสริมดวงนะคะ คนวันเสาร์ให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชรา เลขสลิป 4 ตัวท้ายเงินทำบุญเป็นสื่อ 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรพนักงานเป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์ สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ 98147 สำหรับการเสี่ยงโชคนะคะ หมอไก่แนะนำขอให้คุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด และเลขเด่นประจำวัน หรือคุณจะดูในสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจ และขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ